เนี่ยเดิมครับว่า
โอ
บ่เคย้ตามเคยชนพร้อมรถคันนี้
บ่เคยต่ำเคยชนเลย
บ่รถไม่ยิ่งหรอกก็บ่เคยเห็นสี
เป็นรถคู่เพิ่น
เมื่อประเดี๋ยวอาจารย์เพิ่นซื้อมาแม่น
เนี่ยภายใน โอ้
แต่ว่าซับมาถวายล่ะ ไปไปเลย
เดิมเลยนะครับ น็อตยังบ่ได้แกะเลย
บ่
สวยๆสวยๆเครื่องยางเงียบเลยนะครับ ภายใน แอร์เย็นมันบ่ครับเนี่ย
เย็นแอร์เบรกมือยังใส่ได้เบิด
ประตูหมุนได้สุบาน
เนี่ยแม่น ประตูธรรมดา ทะเบียน
รถบ่เคยใส่แก๊ส
บ่กันยา69
โอ้ ทะเบียน9หลังคาสวยประตูสวย
ยังเงียบ
ประตูปิด ราคามอเตอร์ไซค์นะครับราคามอเตอร์ไซค์
โอ้มอไซค์ไปถามเมือง61,000เนาะเรียบร้อยคือ นี่ใส่ดีงาน
ยาวๆเลยใช่ไหม โอ้ ความเดิม
ไปเหมือนกันครับเทียบ
เครื่องเงียบกิ๊บเลย
งาน
โอ้
บ้านเนี่ยออกไปน้องแสงแลน100 กิโล ไปกลับเบิด300บ่เบิดเบิด300บ่เบิด ระยะ
ประหยัดน้ำมันดีนะ
แม่นถึง200 กิโลไปกลับ200 กิโลว่า เหยียบอยู่ร้อยยิ่งๆเลยล่ะ
แอร์เย็นเจี๊ยบ
พวงมาลัยว่างมือเลย ทะเบียนกันยา69
เครื่องยางเงียบเลยครับ เกียร์ธรรมดาเด้อ เกียร์ธรรมดา เดิมนะครับ เอาใครหารถเก๋งนะครับใช้งาน พร้อมใช้เลยนะครับยางนี้ใหม่ๆลึกๆกันอยู่ เครื่องเงียบๆเครื่องยนต์นี่ดีไม่มีไอ โคตรเงียบเลย เป็นระบบหัวฉีดนะครับประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง เครื่องยนต์ โอ
รุ่นเก่าแต่ว่าส้ภาพนางฟ้าบอกเลย
สภาพนั่งฟ้าเลย
บ่เคยไปจับเลยมั้ย
โอ้ สวย
โอ้ยบ่แม่น บ่แม่นเด้
คนละขั้นกันป่ะ ยางยังสวยๆกันอยู่นะ
ยางใหม่สี่เส้นเลย
โอ้
ยางใหม่สี่เส้นเลย
ยางใหม่ๆทั้งสี่เส้นเลย
โอเค
แท้เลยนะครับ เอาครับเบิ่งตะลิมน่ะเห็นที่อยู่บ่ได้
บ่เป็นหยัง <laughs> มาเลยบัดจบ
โอเค มาเลย มาเลย
รถไม่เคยติดแก๊ส บอกเลย
รถบ่เคยติดแก๊ส
นี่ครับ
รุ่นมันนี่โตโยต้าโคโรนา
โคโรล่า
โคโรนา โคโรล่า
แม่นโคโรล่า
โอ้
ตัวนี้
โตโยต้าโคโรล่า
แต่ว่าสภาพรถนั่นนางฟ้าเลย
โอ้ มาเอาผู้ใดซื้อไปถวายวัดให้พระอาจารย์
ไว้ซื้อขี่พาลูกไป
ซื้อขี่พาลูกไปโรงเรียนกันสบายเลยนะ เออ แอร์หนาวๆเย็น พวงมาลัยแน่นๆอยู่นะครับ
พวงมาลัยแน่นดี
แอร์ดังนะ เหยียบนี่พุ่งปาดๆเลยนะ แม่น เกียร์ธรรมดานะ
เกียร์ธรรมดา แต่ว่าแล่นดีครับ จวดพร้อม ประหยัดน้ำมันพร้อม
เงียบกริบเลยเว้ย
คือผู้ซื้อใส่ไปใช้งานบ่เรียกรุ่น
ครับ
พร้อมจบเลย รถคันนี้งาม
น่ะ บ่ได้เอาไปซ่อมเลย
บ่ได้
เอาไปขี่เลยแม่นบ่
แม่น ขี่เลย
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่จ๊ะ
40,000
40,000 ถ้วน
แม่น
40,000 ถ้วนนะครับ 40,000 ถ้วน
มาคุยกันได้
มาคุยได้ มาคุยได้
หน้างานเลย
หน้างานเลย มาเลย มาเลย ที่ตั้งเราอยู่ที่อำเภอกุดจับนะครับ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี รถสภาพสวย
นางฟ้าเลย
เบิ่งโสมด้วยล่ะ ตา เอาฝากระโปรงลงเบิ่งโสมนี่ ด้านข้างสวยแล้วนะ โสมด้านข้างฝั่งนี้ สวยงามแล้วนะ โอ้ เบิ่งด้านหน้าครับ
เลขสวยด้วย
โอ้ เลขสวยๆ ทะเบียนอุดร โอ้ บ่อายใครเลย ขี่เป็น สวย สวย ยางใหม่สี่เส้น สีรอบคันสวยงาม กระจกไม่แตกไม่ร้าว เครื่องดีแอร์เย็นนะครับ เครื่องดีแอร์เย็น ภาษีเต็ม เอกสารครบพร้อมโอน สนใจไงเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะครับ สอบถามได้เลย โอเค ขอบคุณที่รับชมติดตามครับ